ก็กลุ่มอัตตายบุญฮัจญ์และอุมเราะห์นะครับมีการจับมือกับสหกรณ์อิสลามอามานะนั้นเดินทางมาถึงในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลายคนตอนนี้อยู่บ้านแล้วก็กำลังรับชมรายการข่าวผ่านทางสถานีอยู่ผ่านแล้วคุณผู้ชมครับและที่สำคัญครบทุกคนเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยอย่างปลอดภัยนำโดยอาจารย์ซิดดิกมอซาอิดและอาจารย์ยูซุฟศรีมาลาส่วนอีกหนึ่งคณะนะครับคุณผู้ชมจะมีการเดินทางกลับมาพร้อมกับเชคริดออะห์มันสมดีประมาณสักสามสิบกว่าคนได้เดินทางพรุ่งนี้ถึงสุวรรณภูมิประมาณสัก บ่ายโมงในวันพรุ่งนี้นะครับขณะเดียวกันวันนี้คุณผู้ชมครับมีความเคลื่อนไหวในการประชุมโดยเฉพาะประชุมคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยมีการสรุปตัวเลขของบรรดาฮุจญาตปีนี้สรุปว่าคุณผู้ชมครับพบข้อมูลว่าปีนี้ว่าที่ฮุจญาตมีการสละสิทธิ์ไม่ไปประกอบพิธีฮัจญ์ปีนี้หรือพื้นที่ว่างโล่งเลยเกือบพันอัตรามันเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดวันนี้มีการประชุมเพิ่งจะประชุมสรุปสดๆร้อนๆณขณะนี้ประชุมสรุปว่าพื้นที่ที่เหลือประมาณเกือบพันที่นั่งแบบนี้จะคืนซาอุดิอาระเบียไปถ้าเกิดคืนไปแล้วซาอุดิอาระเบียปีหน้าจะตัดสิทธิ์กับเราหรือเปล่าถ้าหากว่าไม่คืนล่ะขยายเวลาเพิ่มคนที่มีสิทธิ์อยู่เดิมจะขอสละสิทธิ์ในช่วงของก่อนบินหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับนะครับอิหม่ามกันหน่อยครับวันนี้เราไปพูดคุยกับอิหม่ามวุฒิวัยหวังบูผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วถ้าเกิดสายพร้อมโอนเข้ามาเลยครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอิหม่ามครับ
ครับผม
ครับผมตอนนี้ประชาชนหลายคนกำลังสงสัยแล้วก็รอดูการประชุมว่าสรุปแล้ววันนี้การประชุมคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยครั้งที่สองที่มีรัฐมนตรีนั่งอยู่หัวโต๊ะสรุปแล้วว่าอย่างไงครับ
ก็เป็นการประชุมที่มีคณะกรรมการมากมายนะครับเข้ามาเป็นตัวแทนของกระทรวงต่างๆนะครับมีวันนี้ก็ขอสรุปง่ายๆนะครับว่าเราจำนวน
ครับผม
ฮุจญาจที่เราได้โควต้า หนึ่งหมื่นกับสี่ร้อย คนนะครับ
ครับผม
ขณะนี้มีผู้ซึ่งที่ได้ดำเนินการจากบริษัทผู้ประกอบการทั้งหมดนะครับมียอดทั้งหมด เก้าพันหกร้อยกับสอง คนครับเพราะฉะนั้นก็คงเหลืออีกเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดคนซึ่งเราจะขอส่งคืนเป็นมติของคณะกรรมการวันนี้สาเหตุที่เราส่งคืนนั้นเพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่ง โควต้าของปีต่อไปเราทราบว่าอินชาอัลลอฮ์ครับปีหน้าเนี่ยเราอาจจะได้ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน คนนะครับ
ครับผม
แล้วก็ขณะนี้เราก็ยังมีคนที่อยู่ในสำรองอยู่ในไลน์เนี่ยประมาณ ประมาณ เก้าพัน กว่าคนนะครับที่อยู่ในไลน์อยู่นะครับอินชาอัลลอฮ์ในปีหน้าแล้วก็เราเชื่อว่ายังจะมีคนที่จะเข้าไลน์ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ส่วนสาเหตุที่เราคืนไปเนี่ยก็เพื่อที่จะต้องต้องการให้เขาได้ทราบว่าเรานั้นมีความจริงใจแต่ปีนี้เราไม่สามารถที่จะมีคนไปได้ ครบจำนวน หนึ่งหมื่นกับสี่ร้อย คนนะครับ
ครับอิหม่ามถ้าหากว่าวันนี้เรามีการคืนสิทธิ์ตรงนี้ไปประมาณเจ็ดร้อยกว่าตรงนี้ปีหน้าซาอุดิอาระเบียมองไหมครับว่าเขาอาจจะตัดสิทธิ์ของเราแล้วเอาสิทธิ์นี้ไปให้กับประเทศที่มีความต้องการและพร้อมมากกว่านี้
อ๋อไม่นะครับ เพราะว่าถ้าเรามีการส่งคืนก่อนเนี่ยเป็นการรักษาสิทธิ์ของเรา
ครับ
มาดีกว่าที่จะปล่อยให้มันขาดไป ถ้ามันขาดไปนี่เรามีผลเสียสองประการหนึ่งตามที่เราได้เราต้องวางมัดจำ ฮุจญาตหนึ่งคนเนี่ยห้าสิบเหรียญประมาณห้าร้อยบาท
ครับ
ในฐานะที่เป็นโควต้าหนึ่งร้อยกับสี่ในเรื่องของมาชาแอดในเรื่องของอาหารที่มีนาอาราฟะในเรื่องของค่ารถอะไรอะไรต่างๆ แต่ถ้าหากเราขาดไปเกินกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ในจำนวนที่เราขาดเนี่ยเจ็ดร้อยกว่านี่มันประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เราก็จะต้องถูกริบในส่วนของแบบประกันนั้นไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มติที่ประชุมของบอร์ดวันนี้ก็เห็นว่าเราถ้าหากเราคืนเข้าไปเนี่ยมันจะได้ประโยชน์ดีกว่า
ครับ
แล้วก็เป็นการให้จำนวนที่เหลือเนี่ยประเทศอื่นถ้าสมมุติเขาต้องการจะได้เขาก็จะได้คืนไปได้สามารถที่จะมีโควต้ากลับมาได้ดีกว่าที่เราจะปล่อยทิ้งไว้และให้เขายึดเงินประจำหรือว่า ทำให้เรานั้นจะต้องเสียชื่อเสียงว่าทำไมได้หนึ่งหมื่นกับสี่ร้อยทำไมไม่หาให้เต็มอะไรต่างๆเหล่านี้ครับที่ประชุมเราพิจารณากันส่วนนี้เป็นส่วนมากครับ
ครับผม ครับผมขณะเดียวกันหลายคนตั้งแง่แล้วก็ถามว่าถ้าหากว่าเรามีการขยายเวลาเพิ่มไปเพื่อจะมีโอกาสเต็ม หนึ่งหมื่นสี่ร้อย คนเป็นไปได้หรือเปล่าทำไมเราไม่ใช้แผนนี้สำรองในเบื้องต้น
สาเหตุเนื่องจากว่าพรุ่งนี้คณะของผมในฐานะผมเป็นหัวหน้าคณะในการเจรจาในการจัดเช่าบ้านและก็จัด ที่พักและอาหารนั่นนะครับ
ครับผม
พอเราจะต้องวันนี้แม้แต่เที่ยวบินเราก็จะต้องทราบละว่าเที่ยวบินเนี่ยเนื่องจาก schedule มันออกไปแล้วว่าของไทยอินเตอร์เนี่ยจะมีเที่ยวบินทั้งหมดสี่เที่ยวด้วยกันจะออกที่นราธิวาสบ้านทอนเนี่ยสี่เที่ยวและจะออกจากหาดใหญ่อีกสิบเที่ยวเป็นสิบสี่เที่ยวเพราะฉะนั้นเที่ยวบินเหล่านี้จะไปลงที่มะดีนะห์หมด เป็นความจำเป็นครับที่เมื่อเราจะเช่าบ้านที่มะดีนะห์เนี่ยเราต้องรู้ flight บินที่แน่นอนเพราะการเช่าบ้านที่มะดีนะห์เนี่ยมันจะมีอยู่ฟิตรอแรกฟิตรอที่สองและฟิตรอที่สามเพราะฉะนั้นเราจะต้องดำเนินการให้ถูกต้องกับกำหนดเวลาที่เราจะไปลงที่ไหนและเช่าบ้านเวลาใดส่วนที่มักกะนั้นไม่มีปัญหาครับการเช่าบ้านของที่มักกะนั้นเราถือว่าหลังจากฮัจญ์จนกระทั่งถึงมุฮัรรอมเป็นมูซิมฮัจญ์ทั้งหมดเราจะเข้าตอนไหนก็ได้ครับ
ครับผมคำถามสุดท้ายดูรู้สึกว่าคำถามนี้อาจจะไม่น่ารักสักเท่าไหร่แต่ก็ต้องถามนะครับว่าปัญหาที่บรรดาฮุจญาตหรือว่าว่าที่ฮุจญาตนั้นสละสิทธิ์ส่วนใหญ่นั้นเกิดมาจากภาวะเศรษฐกิจตรงนี้สักกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ครับ เออมันเป็นส่วนน้อยอะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับแต่เนื่องจากว่าพวกเราเนี่ยเคยชินกับเวลาที่ว่าเอ้ยไม่เป็นไรปล่อยอีกหน่อยก็ได้อะไรก็ได้แต่เนื่องจากว่าเป็นเหตุจำเป็นที่เมื่อซาอุดีใช้ระบบ
ครับผม
อี แท็ก เข้ามาเนี่ย
ครับ
มันต้องมีเวลาที่แน่นอนเพราะถูกบังคับด้วยกับคอมพิวเตอร์สมมุติเขาวาง deadline เนี่ยฮะบ้านต้องเสร็จภายใน วันที่ต้นเดือนพฤษภาทุกอย่างต้องเสร็จเรียบร้อยหมด ใช่ไหมฮะแต่ถ้าหากว่าเราเลื่อนกันไปอีกเนี่ยเราก็มีจำนวนแต่ละบริษัทนี้ก็ไม่มีจำนวนที่แน่นอนต่างคนก็ต่างว่าว่าจะได้อีกจะได้อีกจะได้อีกแล้วเราจะมีกำหนดเวลาที่แน่นอนที่ไหนเมื่อเป็น
ครับ
schedule เราวางไว้ว่าสิบสี่วันที่สิบสี่เดือนเมษาทุกอย่างจะต้องจบหมดเราก็ต้องจบหมดแต่วันนี้ยังมีเพิ่มมาที่แรกนี่มันเหลือแปดร้อยกับยี่สิบสองคนแต่วันนี้มีผู้เสนอเข้ามาอีกยี่สิบสี่คนเมื่อยี่สิบสี่คนที่ประชุมบอกเขาทุกอย่างเขาพร้อมที่จะโอนเงินได้ทันทีถ้าเราอนุมัติว่า
ครับ ครับผม
สามารถจะไปได้เขาก็ทุกอย่างครับพอเราบอกว่ามติที่ประชุมยอมให้อีกยี่สิบสี่คนที่เข้ามาได้ก็เหลือเป็นเจ็ดร้อยเอ่อเจ็ดร้อยกว่าคนนะครับที่แรกมันจะต้องเหลือแปดร้อยยี่สิบสองคนก็เหลือเป็นเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดคนก็ถือว่าต่ำกว่าแปดร้อยเพราะอัลฮัมดุลิลละห์ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเราก็เปิดให้แต่ขณะนี้ทั้งยี่สิบสี่คนก็ได้โอนเงินมาให้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วก็สามารถที่จะเดินทางไปได้ในปีนี้เลยนะครับเพราะจากบอร์ดที่ประชุมที่เราได้มีการประชุมของอนุกรรมการเมื่อวันที่แล้วแล้วเราเหลือแปดร้อยยี่สิบสองแต่วันนี้มีมาจดหมายจากทาง บริษัทผู้ประกอบการได้มีมาอีกยี่สิบสี่คนมติที่ประชุมก็บอกตกลงอนุมัติให้ยี่สิบสี่คนนี้สามารถเดินทางได้โดยแจ้งไปทาง บริษัทผู้ประกอบการเขาก็โอนเงินมาให้เสร็จเรียบร้อยก็ถือว่าอีกยี่สิบสี่คนนี้อัลฮัมดุลิลละห์เป็นประตูสุดท้ายที่เราเปิดให้ครับ
ขณะเดียวกันพรุ่งนี้อิหม่ามจะเดินทางไปที่ซาอุดิอาระเบียเพื่อไปพูดคุยและก็สรุปตัวเลขทั้งหมดหลังจากนี้อิหม่ามจะเดินทางไปกี่วันและกลับมาเมื่อไหร่เพราะเราจะติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดครับ
ครับ ครับ วันผมเดินทาง ยี่สิบเอ็ด เมษายนกลับวันที่ สี่ พฤษภาคมอินชาอัลลอฮ์ครับแล้วไปถึงนู่นเราจะแบ่งเป็นสองส่วนครับส่วนหนึ่งจะอยู่ที่มักกะผมจะรับผิดชอบที่มักกะแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง อาจารย์ปิญญาประหยัดทรัพย์กับอาจารย์การุณบุญมั่นจะรับผิดชอบอยู่ที่มะดีนะห์ครับ
ครับผม
เรื่อง ซึ่งเราจะบริการให้กับบรรดาผู้ประกอบการสามารถทำได้ทั้งสองที่ในเวลาเดียวกันเราต้องการให้เวลาให้มันรวดเร็วที่สุดครับ
เบื้องต้นนะครับอย่างไรก็รบกวนอาจจะขอมีการต่อสายสดที่ประเทศซาอุดิอาระเบียรายงานสดกันมาเลยนะครับ
ยินดีครับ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 
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอิหม่ามวุฒิวัยหวังบูรณ์นะครับท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในฐานะคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยอย่าซักกันล้อครับ